สิบอย่างที่ควรทิ้ง เพื่อชีวิตที่มีความสุข ประการแรก ทิ้งความอิจฉา เมื่อคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆ ความอิจฉาจะดีก็ต่อเมื่อ มันเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณในการแข่งขันและ ได้พัฒนาตัวเอง แต่ ความอิจฉามันจะเริ่มไม่ดี ถ้าความสำเร็จของคนอื่นนั้น ทำให้คุณรู้สึกริษยาและไม่สามารถยินดีกับคนนั้นๆได้ นี่จะทำให้คุณทุกข์เอง ดังนั้น จึงควรทิ้ง ความอิจฉา ประการที่สอง ทิ้งความกลัวที่จะเปลี่ยน หลายๆครั้งแม้สถานการณ์ปัจจุบัน มันจะแย่แค่ไหนก็ตาม คนเราก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยน กลัวที่จะเปลี่ยน เพราะกลัวสิ่งใหม่ มากกว่า แต่คุณหารู้ไหมว่า บางทีสิ่งใหม่นั้น มันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณเจออยู่มากมายก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นกล้าที่จะเปลี่ยนเถอะ นั่นคือ ทิ้งความกลัวที่จะเปลี่ยน ประการที่สาม ทิ้งความคิดที่ว่าทุกอย่าง ต้องอยู่ในความควบคุม คนจำนวนไม่น้อย ชอบความเป๊ะ ชอบให้ทุกอย่าง อยู่ในความควบคุมเป็นไปตามแผน แต่ พอมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น ก็จะเกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวาง แต่ทำให้เต็มที่ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็รับมันซะ ไม่มีอะไร ที่เราควบคุมได้หมดจริงๆหรอก ดังนั้น ทิ้งความคิดที่ว่าทุกอย่าง ต้องอยู่ในความควบคุม ประการที่สี่ ทิ้งการทำงานที่มากเกินไป เพื่อความสำเร็จ เพื่อหน้าที่การงาน หรือเพื่อเงิน ทำให้หลายๆคนทำงานหนัก หนักเกินกว่าที่ควรจะเป็น เพิกเฉยถึงความสำคัญของสมดุลระหว่าง การทำงานกับชีวิต ซึ่งไม่ควรเลย เพราะสุดท้ายแล้ว เมื่อคุณสำเร็จจริงๆ คุณจะเสียดายในหลายๆอย่างที่คุณเสียไป และจะเอากลับคืนมาไม่ได้ อย่างเช่น เวลาหรือครอบครัว ดังนั้น ทิ้งการทำงานที่มากเกินไป ประการที่ห้า ทิ้ง การโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่น หลายๆคน เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น จะต้องหาสิ่งของหรือคน มารับผิดชอบไม่ได้ ต้องโทษโน่น โทษนี่ตลอดเวลา เปลี่ยนจากแบบนั้น มาเป็นการนั่งมองที่ปัญหา และช่วยกันแก้ไข ดีกว่า ทิ้งการโทษคนอื่น หรือสิ่งอื่น ประการที่หก ทิ้ง การบ่นหรือตำหนิตลอดเวลา แทนที่จะบ่นตำหนิ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเราตลอดเวลานั้น ให้เรากลับมาเปลี่ยนมุมมองใหม่ เพื่อเป็นการตั้งสติ มองว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไร และ ปัญหานั้นแก้ไขได้อย่างไร แบบนี้คุณจะมีความสุขขึ้นเยอะเลย ดังนั้นทิ้งการบ่นหรือตำหนิตลอดเวลา ประการที่เจ็ด ทิ้ง ความคิดที่ว่าจะต้องถูกเสมอไป ดังคำกล่าวที่ว่า สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ไม่มีใครเก่งไปทุกเรื่อง การที่ต้องมานั่งเครียด ว่าเราจะไม่สมบูรณ์แบบนั้น มันทำให้เรา ไม่มีทางที่จะมีความสุขได้เลย ต้องปล่อยวางและยอมรับในธรรมชาติของมนุษย์เสียเถอะ โดย ทิ้งความคิดที่ว่าจะต้องถูกเสมอไป ประการที่แปด ทิ้ง ความเชื่อที่จำกัด ความสามารถเรา บางคนมักมีความเชื่อที่ว่า เราทำโน่นก็ไม่ได้ จะทำนี่ก็ไม่ได้ เราทำได้แค่นี้แหละก็พอแล้ว ซึ่งความคิดเหล่านี้เป็นอุปสรรคที่สำคัญในชีวิต ที่จะทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารัก หรือไม่ได้ทำในสิ่งที่เราท้าทายไปสู่ความสำเร็จของเราจริงๆ ดังนั้น ทิ้งความเชื่อที่จำกัดความสามารถเรา ประการที่เก้า ทิ้งเพื่อนแย่ๆ เนื่องจากมนุษย์เป็นสัตว์สังคมและได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนแบบไหน การคบเพื่อนคือเรื่องที่สำคัญ ถ้าเพื่อนดี เราก็ดีไปด้วย ถ้าเพื่อนไม่ดี เราก็พลอยแย่ไปด้วยนั่นเอง ดังนั้น ทิ้งเพื่อนแย่แย่และประการสุดท้ายประการที่สิบ ทิ้งอดีต อดีตคือประสบการณ์ที่มีทั้งดีและไม่ดี อดีตคือสิ่งที่สร้างตัวตนของเราขึ้นมา แต่อดีตไม่ควรเป็นสิ่งที่รวบรวมความเสียใจ และทำให้เราก้าวไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้ว จงปล่อยวางและทิ้งอดีตไปบ้างก็ได้ ดังนั้น ทิ้งอดีต สุดท้ายขอสรุป สิบ อย่างที่ควรทิ้งเพื่อชีวิตที่มีความสุข เริ่มจากทิ้งความอิจฉา ทิ้งความกลัวที่จะเปลี่ยน ทิ้งความคิดที่ว่าทุกอย่างต้องอยู่ในความควบคุม ทิ้งการทำงานที่มากเกินไป ทิ้งการโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่น ทิ้งการบ่นหรือตำหนิตลอดเวลา ทิ้งความคิดที่ว่าจะต้องถูกเสมอไป ทิ้งความเชื่อที่จำกัดความสามารถเรา ทิ้งเพื่อนแย่ๆ และสุดท้ายทิ้งอดีต ขอขอบคุณ คิดดู ดอท คอม และเพจ เรื่องดีๆมีข้อคิด ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด สิบ อย่างที่ควรทิ้งเพื่อชีวิตที่มีความสุข ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ